มาเด้อมาเด้อวันนี้มาหาหน่อไม้ นี่ครับ หน่อนางดินครับ หน่อใหญ่ๆเลย เดี๋ยวไล่ดูก่อนนะครับ ก็หน่อไม้ หน่อไม้เต็มกอเลย นะครับ โอ้หน่อใหญ่เลยครับ นี่ครับ หน่อไม้ไผ่ป่า นี่กอนอีกครับ นี่ครับพี่น้อง หน่อใหญ่ๆอวบๆเลยครับ เห็ดหน่อไม้สมเด้อนี่หน่อใหญ่นี่
แกง
แกงกระแซบครับ นี่ครับ ธรรมชาติของเราบ้านเรา นี่ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ นี่ก็ดอนนั่งดินเด้อครับพี่น้อง ขาวๆเลย ร่างแท่งจากดินมาใหม่ๆ นี่ก็ห้วย มันก็หน่อไม้ นี่ก็หน่อไม้ โอ้ยหน่อไม้เยอะจังเลย มาเอาหน่อไม้มาเอาหน่อไม้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อคุณหน่อไม้อีก เอาครับ นี่ เดี๋ยวคนขุด หนุ่มเสื้อแดง อยู่ลึกคักพี่น้อง
ทำไรได้บ้าง
เดี๋ยว อู้ยหน่อใหญ่หน่อใหญ่ น้อง โอ้
สองอัน
อ๋อบักใหญ่เลยครับ หน่อไม้ติดหอยหน่อใหญ่อวบงามครับ นี่หลังมีป่ะ เอาสองนอนเลยละครับพี่น้อง นอนใหญ่สิไปเฮ็ดสมนอนนี่สิแกงแมลงนี่แหละครับ ใหญ่ๆอวบๆงามๆเลย มาเด้อมาเด้อมากินแกงหน่อไม้น้ำกัน